สวัสดีครับ ผมต้อมนะครับ ในคลิปนี้ก็จะมาพูดถึงงบผลประกอบการในไตรมาสสองปีหกสี่ของหุ้น intuch หุ้น advanc แล้วก็หุ้น THCOM นะครับ จะเป็นยังไงนั้นไปชมกันในคลิปเลยครับสวัสดีเพื่อนๆอีกครั้งหนึ่งนะครับ ในคลิปนี้ก็จะพาเพื่อนๆมาดูงบผลประกอบการในไตรมาสสองปีหกสี่นะครับ ของหุ้น intuch หุ้น advanc แล้วก็หุ้น THCOM ซึ่งทั้งสามบริษัทนี้นะครับ ก็มีความเกี่ยวเนื่องกันนะ โดยหุ้น advanc แล้วก็หุ้น THCOM นะครับ ก็เป็นบริษัทย่อยของหุ้น intuch อย่างไรก็ดีนะครับ ทั้งหุ้น intuch แล้วก็หุ้น advanc เนี่ย ก็มีข่าวนะครับว่าหุ้นกัฟเข้ามาเทคโอเวอร์ตัวบริษัท อย่างถ้าเราไปดูในส่วนของข่าวของหุ้น advanc นะครับ เขาก็มีการออกมารายงานแล้ว ในส่วนของการเสนอขายหุ้น advanc อะไรแบบนี้นะครับ เพื่อนๆก็สามารถเข้าไปติดตามดูในข่าวได้นะ มันเป็นข่าวที่อยู่ในเว็บไซต์ เซ็ต ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช นะครับ ในส่วนของหุ้น advanc ก็คือคีย์หุ้น advanc เข้าไป แล้วก็กดที่ข่าวนะครับ มันก็จะมีหัวข้อข่าวให้เราเข้าไปอ่านอยู่ เพราะมันเป็นมันเหมือนกับว่ามันเป็นการชี้แจงต่อตลาดนะครับสำหรับหุ้น advanc นะนะอ่ะสำหรับในคลิปนี้นะครับ เราก็จะมาพูดกันถึงงบผลประกอบการในไตรมาสสองปีหกสี่นะครับ ของทั้งสามบริษัทนี้ที่เขาได้มีการประกาศออกมา ซึ่งเรามาเริ่มกันที่บริษัทย่อยของหุ้น advanc กันดีกว่านะครับเรามาเริ่มกันที่หุ้น THCOM นะครับ เราก็จะเห็นว่างบผลประกอบการในไตรมาสสองปีหกสี่นะครับ ของหุ้น THCOM ตัวบริษัทก็ขาดทุนนะครับ โดยในไตรมาสสองปีหกสี่นะครับ ก็ขาดทุนสุทธิอยู่ที่ สี่สิบเอ็ดจุดสามศูนย์ ล้านบาท คิดเป็นขาดทุนต่อหุ้นนะครับ อยู่ที่ สี่ สตางค์ต่อหุ้น อย่างไรก็ดีนะครับ ถึงแม้ว่าในไตรมาสสองปีหกสี่ ตัวบริษัทจะขาดทุนนะครับแต่ว่าในไตรมาสหนึ่งปีหกสี่นะครับ ตัวบริษัทก็ยังมีกำไรสุทธิอยู่นะครับ อยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบเอ็ดจุดสี่หนึ่ง ล้านบาท คิดเป็นกำไรต่อหุ้นก็คือ สิบ สตางค์ต่อหุ้นนะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อเอามาหักล้างกันแล้ว ในส่วนของงบผลประกอบการครึ่งปีนะครับ ของหุ้น THCOM เนี่ย ตัวบริษัทก็จะยังมีกำไรอยู่นะครับ ซึ่งก็จะมีกำไรสุทธิอยู่ที่ เจ็ดสิบจุดหนึ่งหนึ่ง ล้านบาทโดยคิดเป็นกำไรต่อหุ้นก็จะอยู่ที่ หก สตางค์ต่อหุ้นนะครับ สำหรับประเด็นของหุ้น THCOM นะครับ มันก็จะมีอยู่หลายๆส่วนนะครับ ส่วนที่น่าสนใจหน่อยนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของรายได้จากการขายและการให้บริการมันลดลงนะครับ แต่ว่าต้นทุนในการขายและการให้บริการเนี่ยยังเท่าเดิมอยู่เลยอะไรแบบนี้ รู้สึกว่าจะเพิ่มขึ้นมาเล็กน้อยด้วยอะไรแบบนี้นะครับ โดยรายได้ที่หายไปนะครับ ก็จะมาจากสาเหตุจากการยุติการให้บริการลูกค้าบางส่วนนะครับ เนื่องจากดาวเทียมไทยคมห้าเนี่ยมีการปลดระวางนะครับ ก็เลยทำให้จำนวนลูกค้าลดลงทำให้รายได้ของตัวบริษัทลดลงนั่นเองนะครับสำหรับหุ้นไทยคมสำหรับราคาในปัจจุบันของหุ้นไทยคมนะครับ ก็อยู่ที่ สิบบาทสี่สิบสตางค์นะครับ อ่ะก็ไม่มีอะไรที่น่าสนใจแล้วสำหรับหุ้นไทยคมนะครับ ทีนี้เรามาดูในส่วนของหุ้น ADVANC กันบ้างนะครับ โดยงบผลประกอบการในไตรมาสสองปีหกสี่นะครับของหุ้น ADVANC ตัวบริษัทก็มีกำไรสุทธิอยู่ที่ เจ็ดพันสี่สิบจุดแปดหนึ่ง ล้านบาท คิดเป็นกำไรต่อหุ้นนะครับอยู่ที่ สองบาทสามสิบเจ็ด สตางค์ต่อหุ้น จากงบผลประกอบการข้างต้นนี้นะครับ เราก็จะเห็นว่ากำไรสุทธิในไตรมาสสองปีหกสี่นะครับของหุ้น ADVANC Q on Q ก็บวกขึ้นมา ห้าจุดเก้าเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ในขณะที่ Year on Year กำไรสุทธิก็เพิ่มขึ้นมาเล็กน้อยนะครับ อยู่ที่ ศูนย์จุดห้าเจ็ดเปอร์เซ็นต์ สำหรับประเด็นที่น่าสนใจนะครับของหุ้น ADVANC ก็จะเป็นในส่วนของรายได้จากธุรกิจอินเทอร์เน็ตความเร็วสูงนะครับ ซึ่งมันก็เติบโตขึ้นนะครับ Year on Year เนี่ยเติบโตขึ้นมา ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ Q on Q ก็เติบโตขึ้นมา หกจุดสองเปอร์เซ็นต์ ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับ ในขณะที่รายได้จากธุรกิจโทรศัพท์เคลื่อนที่ก็ไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรไปมากนะครับ ซึ่งมันก็จะสอดคล้องกับในเรื่องของจำนวนเบอร์โทรนะครับ อัตราการเติบโตของเบอร์โทรของเครือข่าย เอ ไอ เอส นะครับ ที่มันเติบโตลดลงนะครับ ถึงแม้ว่าจำนวนเบอร์มันจะเพิ่มขึ้นก็ตาม โดยถ้าเราดูอัตราการเติบโตนะครับ ดูเฉพาะแค่ Q on Q นะครับ ก็ลดลงประมาณ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ในขณะที่ Year on Year เนี่ยก็มันยังวัดค่าไม่ได้นะ เพราะว่ามันมีของไตรมาสสองปีหกสามนะครับ ที่จำนวนอัตราการเติบโตของเอ่อเลขหมายเนี่ยมันติดลบนั่นเองนะ ซึ่งมันก็มีโอกาสที่จะกดรายได้ในส่วนของรายได้จากธุรกิจโทรศัพท์เคลื่อนที่อะไรแบบนี้นะครับ ในไตรมาสต่อๆไปนั่นเองนะครับ ถึงแม้ว่ารายได้จากธุรกิจอินเทอร์เน็ตความเร็วสูงเนี่ยอาจจะมีปริมาณที่เพิ่มขึ้นก็ตามนะครับ จากปัจจัยในเรื่องของการ work from home อะไรแบบนี้ แต่ว่ารายได้ในส่วนตรงนี้มันก็ยังคงน้อยอยู่นะครับ เมื่อเทียบกับในส่วนของรายได้จากธุรกิจโทรศัพท์เคลื่อนที่ สำหรับหุ้น ADVANC นะครับ ก็มีการประกาศจ่ายปันผลออกมาด้วยนะครับ โดยให้ สามบาทสี่สิบห้า สตางค์ต่อหุ้นนะครับ ก็จะขึ้น เอ็กซ์ ดี ในวันที่ สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อย หกสิบสี่ แล้วก็จะจ่ายในวันที่ หนึ่ง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ราคาของหุ้น ADVANC ในปัจจุบันอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า บาทต่อหุ้น เงินปันผลของหุ้น ADVANC นะครับ ก็คิดเป็น สองจุดสามหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของราคาหุ้นในปัจจุบันนะครับ ก็คือราคาหุ้น หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า บาทต่อหุ้นนั่นเองนะครับ โดยที่เงินปันผลอันนี้นะครับที่จ่ายให้ผู้ถือหุ้นเนี่ย หุ้น intuch ก็มีส่วนตรงนี้ด้วยนะครับ เข้าใจว่าเงินปันผลอันนี้นะครับ จะถูกนำไปคิดรวมในงบผลประกอบการในไตรมาส สาม ปี หกสี่ ของหุ้น intuch ด้วยนะครับ ก็น่าจะทำให้รายได้ของตัวบริษัทน่าจะเพิ่มขึ้นหรือเปล่าอะไรแบบนี้นะครับ ทีนี้เรามาดูในส่วนของงบผลประกอบการในไตรมาส สอง ปี หกสี่ นะครับ ของหุ้น intuch กันเลยนะ ซึ่งงบผลประกอบการในไตรมาส สอง ปี หกสี่ นะครับ ตัวบริษัทก็มีกำไรสุทธิอยู่ที่ สองพันแปดร้อยสิบสองจุดเก้าเจ็ด ล้านบาท คิดเป็นกำไรต่อหุ้นนะครับ อยู่ที่ แปดสิบแปด สตางค์ต่อหุ้น โดยภาพรวมแล้วนะครับ กำไรสุทธิในไตรมาส สอง ปี หกสี่ ของหุ้น intuch นะครับ Q on Q ก็เพิ่มขึ้นมา ห้าจุดเจ็ดสองเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่ Year on Year นะครับ กำไรสุทธิก็ลดลง ห้าจุดหกหนึ่งเปอร์เซ็นต์ สำหรับประเด็นที่ทำให้กำไรสุทธิของหุ้น intuch นะครับ ลดลงในส่วนของ Year on Year ก็น่าจะเป็นในส่วนของรายได้จากการขายและการให้บริการนะครับ Year on Year เนี่ยลดลง สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ ในขณะที่ส่วนแบ่งกำไรจากเงินลงทุนในบริษัทร่วมเนี่ย ก็คือเพิ่มขึ้นทั้ง Year on Year แล้วก็ Q on Q นะครับ Year on Year เพิ่มขึ้นมา หนึ่งเปอร์เซ็นต์ Q on Q เพิ่มขึ้นมา หกเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งมันก็เลยมีผลทำให้รายได้รวมนะครับ ในไตรมาส สอง ปี หกสี่ นะ Year on Year เนี่ยหายไปถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ แต่ว่า Q on Q เนี่ยก็เพิ่มขึ้นมา สามเปอร์เซ็นต์ นะจริงๆสำหรับรายได้จากการขายและการให้บริการของหุ้น intuch นะครับ มันก็เริ่มมีการฟื้นตัวขึ้นมา ถ้าเราดูกันแบบ Q on Q นะครับ ก็คือไตรมาส สอง ปี หกสี่ เทียบกับไตรมาส หนึ่ง ปี หกสี่ แต่ถ้าเราเอาในส่วนของไตรมาส สอง ปี หกสี่ ไปเทียบกับไตรมาส สอง ปี หกสาม นะครับ อันนี้ก็อาจจะมันยังมีในเรื่องของปัจจัยในเรื่องของโควิด สิบเก้า เข้ามาด้วยอะไรแบบนี้นะครับ มันก็เลยอาจจะพอสมเหตุสมผลที่มันลดลงอะไรแบบนี้นะสำหรับราคาของหุ้น intuch นะครับ ในปัจจุบันเนี่ยอยู่ที่ หกสิบสองบาทห้าสิบ สตางค์ต่อหุ้น โดยที่ตัวบริษัทนะครับ ก็มีการประกาศจ่ายปันผลออกมาด้วยนะครับ อยู่ที่ หนึ่งบาทยี่สิบสาม สตางค์ต่อหุ้นนะครับ โดยจะขึ้น เอ็กซ์ ดี ในวันที่ สิบเจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แล้วก็จะจ่ายในวันที่ สอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ก็จะมีอยู่ สอง หุ้นนะครับ ที่มีการประกาศจ่ายปันผลตรงนี้นะครับ ก็คือหุ้น intuch แล้วก็หุ้น advanc ใครชอบตัวไหนนะครับ ก็ลองไปศึกษาข้อมูลของหุ้นตัวนั้นเพิ่มเติมแล้วกันนะครับ โดยต้องบอกงี้นะครับว่า สอง หุ้นนี้รู้สึกว่าจะมีข่าวในเรื่องของการ เทคโอเวอร์อยู่นะครับ ก็ลองไปดูแล้วกันนะ อ่ะ เรามาดูกันในส่วนของ มุมมองในกราฟเทคนิคกันดีกว่านะครับ เรามาเริ่มกันที่หุ้น THCOM นะครับ แล้วก็จะเห็นว่าตอนนี้ราคาก็หลุดตรงบริเวณเส้น เอ็ม เอ เจ็ดสิบห้า วันแล้วนะครับ ในกราฟรายวัน ก็หลุดลงมาแบบเปิดแก็บลงมาเลย แต่ว่าเมื่อวานนี้นะครับ ราคาก็มีการเด้งกลับขึ้นมาเนาะ โดยราคาขึ้นมาปิดอยู่ที่ สิบ บาท สี่สิบ สตางค์นะครับ ก็เป็นแท่งสีเขียวยาวพอสมควร แต่ว่าผมมองตรงบริเวณแก็บนะครับ ที่เขาเคยเปิดเอาไว้ ตรงบริเวณประมาณ เก้า บาท สามสิบ สตางค์เนี่ยนะครับ ราคาก็มีโอกาสที่อาจจะปรับตัวลงมานะครับ ถึงตรงบริเวณนั้น ซึ่งมันคือตรงบริเวณเส้น เอ็ม เอ สองร้อย วันด้วย ผมมองว่าราคาอาจจะมีโอกาสลงไปตรงบริเวณนั้นได้นะครับ ก็ลองไปดูแล้วกันนะ แต่ว่าตอนนี้นะครับ เส้น อาร์ เอส ไอ ก็เริ่มมีการกลับตัวขึ้นมาแล้วจากโซน Oversold นะครับ แต่ว่าก็อย่างที่บอกครับ volume มันก็ค่อนข้างเบาบางพอสมควรเหมือนกันนะ ก็ถือว่าแนวโน้มราคาก็ค่อนข้าง เสี่ยงไหมก็เสี่ยงพอสมควรนะครับ เสี่ยงที่มันจะปรับตัวลงมาอีกนะครับ ในส่วนของหุ้น ADVANC นะครับ ราคาก็เคลื่อนไหวอยู่ตรงบริเวณประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบ ไปหา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ เจ็ดสิบห้า บาทอะไรแบบนี้นะครับ ก็เรียกได้ว่าเป็นการ sideway แล้วก็ค่อยๆขยับขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ เป็นรูปสามเหลี่ยม สุดท้ายคือราคาก็เหมือนว่าจะเป็นการเลือกที่จะขึ้นไปต่ออะไรแบบนี้ ซึ่งตอนนี้นะครับ ราคาก็เหมือนจะลงมาทดสอบแนวรับของเขานั่นเองนะครับ แต่ว่าสุดท้ายก็คือกลายเป็นไส้เทียนยาวๆนะ เขาปรับตัวขึ้นไปได้ ก็คือลงมาหาแนวรับ เสร็จแล้วก็เด้งกลับขึ้นไปเหมือนเดิมนะครับ โดยที่ก็เหมือนกับว่าให้ตรงบริเวณเส้น เอ็ม เอ สองร้อย วันเนี่ยเป็นแนวรับที่สำคัญอะไรแบบนี้ ก็เลยมีโอกาสที่ราคาของหุ้น ADVANC เนี่ยมีโอกาสที่จะปรับตัวขึ้นไปได้อีกนะครับ แต่ว่าตอนนี้นะครับ อย่างที่เราเห็นถ้าเราดูจากเส้น อาร์ เอส ไอ ก็คือมันขึ้นไปอยู่ในโซน Overbought แล้ว แล้วก็มีการปรับตัวขึ้นมานะครับ ก็ไม่รู้ว่าหลังจากนี้ไปเนี่ยมันจะปรับตัวลงมาอีกหรือเปล่า หรือมันจะกลับตัวขึ้นไปอีกนะครับ แต่ว่าบริเวณตรงนี้ก็ถือว่าค่อนข้างน่าสนใจอยู่พอสมควร เพราะว่ามันขึ้นมายืนเหนือตรงบริเวณเส้น เอ็ม เอ สองร้อย วันด้วยนะครับ เพราะว่าถ้าเรามองย้อนกลับไปเนี่ยราคาส่วนใหญ่ก็มักจะขึ้นไปชนตรงบริเวณเส้น เอ็ม เอ สองร้อย วัน แล้วก็ย่อกลับลงมาทุกทีเลย แต่ว่ารอบนี้ก็คือขึ้นไปแล้วสามารถยืนเหนือได้เลยนั่นเองนะครับ แต่ถ้าไปดูในส่วนของมุมมองในกราฟรายสัปดาห์นะครับ ก็ค่อนข้างที่จะเสี่ยงอยู่พอสมควรนะ เพราะว่าตอนนี้นะครับแท่งราคาก็ขึ้นไปชนตรงบริเวณเส้น เอ็ม เอ เจ็ดสิบห้า วันนะครับ ก็ถือว่าเป็นความเสี่ยงนะของหุ้น ADVANC นะครับ มาจบกันที่หุ้น INTUCH กันนะครับ ซึ่งเราก็จะเห็นว่าราคาก็นิ่งๆมาตลอดเลยนะ ตรงบริเวณ หกสิบสามถึงหกสิบสี่ บาทนะครับ ก่อนที่ราคาจะมีการเปิดแก็บทิ้งดิ่งลงมานะครับ แต่ว่าสุดท้ายแล้วก่อนปิดตลาดเนี่ยราคาก็มีการปรับตัวขึ้นไปเหมือนเดิมนะครับ ก็คือมีแรงซื้อกลับเข้ามา จนราคาก็ปรับขึ้นไปปิดใกล้ๆกับราคาที่เขาเคยเปิดแก็บลงมาอะไรแบบนี้นะครับ แต่ว่าเมื่อวานนี้ราคาก็ยังไม่ไปไหนเลยนะ ก็มีการขายออกมาเช่นเคยนะครับ จนทำให้เส้น อาร์ เอส ไอ เนี่ยปรับลงมาอยู่ในโซน Oversold ซึ่งตอนนี้ถามว่าน่าสนใจไหม มันก็น่าสนใจนะครับ แต่ว่าผมมองว่าราคาก็มีโอกาสที่จะปรับตัวลงไปได้อีกนะครับ ซึ่งผมมองแนวรับที่น่าสนใจเอาไว้ตรงบริเวณประมาณสัก ห้าสิบแปด ห้าสิบเก้า บาท ก็น่าจะเป็นแนวรับที่น่าสนใจนะสำหรับหุ้น intuch นะครับ อ่ะ ก็จบแล้วนะครับ ทั้งสามหุ้นนี้ ใครสนใจตัวไหนก็ลองไปศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมกันดูละกันนะครับใครอยากได้ปันผลนะ มีอยู่สองตัวนะครับ ลองไปศึกษาข้อมูลแล้วกันนะ มีหุ้น intuch แล้วก็หุ้น advanc นะครับ โอเค สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆใดที่มีคำถามหรือมีข้อแนะนำอะไรเพิ่มเติมนะครับ ก็สามารถที่จะทิ้งเป็นคอมเมนต์ไว้ข้างล่างคลิปนี้ได้นะครับ สำหรับเพื่อนๆที่เห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ก็สามารถที่จะกดแชร์ไปเพื่อนๆหรือคนที่รู้จักของเพื่อนๆได้นะครับ แล้วก็เพื่อนๆท่านไหนที่อยากจะเข้ามาพูดคุยกับผมนะครับ ก็แอดเข้ามาพูดคุยกันได้ที่แฟนเพจมือใหม่เข้าใจหุ้น สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้สวัสดีครับ